เหตุที่เกิดมาเตี้ย ในอดีตกาลครั้งศาสนาของพระปทุมุตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเถระรูปนี้เกิดในตระกูลมีโภคะมาก ในหังสวดีนคร พอเจริญวัยแล้วได้ไปนั่งฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาอยู่ ในขณะนั้นได้เห็นพระศาสดาทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้เป็นเลิศในทางมีเสียงไพเราะ จึงถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน แล้วตั้งความปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้าง ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพุทธะ ท่านเกิดเป็นนกดูว่าว มีขนปีกงดงาม คาบผลมะม่วงมาจากพระราชอุทยาน ขณะที่บินไปได้เห็นพระพุทธเจ้าก็เกิดความเลื่อมใส จึงคิดว่าจะถวาย พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของนกดูว่าวนั้น จึงทรงถือบาตรรอรับอยู่ นกดูว่าวจึงได้ใส่มะม่วงสุกนั้น นกดูว่าวเห็นดังนั้นก็เกิดปีติใจเลื่อมใสอยู่ตลอดทั้งสัปดาห์ ด้วยบุญกรรมนั้นท่านจึงเป็นผู้มีเสียงไพเราะ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เมื่อมหาชนปรารภกันที่จะสร้างเจดีย์ว่าจะสร้างเจดีย์ขนาดไหน เมื่อเขาว่าจะสร้างประมาณเจ็ดโยชน์ ท่านก็ขานว่าขนาดนั้นใหญ่เกินไป เมื่อเขาว่าหกโยชน์ ท่านก็ยังแย้งว่าขนาดนั้นก็ยังใหญ่เกินไป เมื่อมหาชนลดขนาดลงมาจากห้าโยชน์ สี่โยชน์ สามโยชน์ เหลือสองโยชน์ พระเถระผู้เกิดเป็นหัวหน้าช่างในครั้งนั้นจึงพูดว่า มาเถิดท่านผู้เจริญทั้งหลาย เราควรจะทำให้ปฏิบัติได้สะดวกในอนาคตเถิด เมื่อกล่าวดังนี้แล้วเขาก็เอาเชือกวง แล้วหยุดอยู่ที่คาวุตหนึ่ง ด้านหนึ่งหนึ่ง จึงเป็นพระเจดีย์ทรงกลมและเตี้ยแค่โยชน์หนึ่ง มหาชนเชื่อถือถ้อยคำของช่างนั้น ด้วยผลแห่งกรรมนั้น หัวหน้าช่างนั้นไปเกิดในชาติใดๆ จึงเป็นคนต่ำเตี้ยทุกชาติ แม้ในชาติปัจจุบันนี้ก็เป็นคนต่ำเตี้ย ในพุทธกาลนี้ท่านได้มาเกิดในตระกูลมั่งมี มีโภคะมากในกรุงสาวัตถี มีชื่อว่าภัททิยะ แต่เพราะความที่เป็นคนเตี้ยมาก จึงปรากฏชื่อว่า ละกุณฑกะภัททิยะ ท่านได้ไปฟังธรรมในสำนักของพระศาสดา เกิดศรัทธาจึงได้ออกบวช แล้วเป็นพระหูสูตร เป็นพระธรรมกถึกแสดงธรรมไพเราะมาก ครั้งหนึ่งมีงานมหรสพประจำปี มีหญิงงามคนหนึ่งกำลังไปเที่ยวงานกับพราหมณ์คนหนึ่ง นางเห็นพระเถระนั้นเป็นคนเตี้ย จึงหัวเราะขึ้นจนพระเถระนั้นเห็นฟัน พระเถระถือเอานิมิตในกระดูกฟันของหญิงนั้น แล้วทำฌานให้เกิดขึ้น กระทำฌานนั้นให้เป็นบาทะเจริญวิปัสสนา ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ท่านอยู่ด้วยกายคตาสติเป็นเนืองนิด ต่อมาท่านพระสารีบุตรให้โอวาทอยู่ ท่านก็ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ คาถาอันเป็นสุภาษิตของท่านมีดังนี้ ชนเหล่าใดถือรูปร่างเราเป็นประมาณ และถือเสียงเราเป็นประมาณ ชนเหล่านั้นย่อมตกอยู่ในอำนาจของฉันทราคะ ย่อมไม่รู้จักเรา คนพาลถูกกิเลสกั้นไว้โดยรอบด้าน ย่อมไม่รู้ภายใน ไม่เห็นภายนอก ย่อมลอยไปตามเสียงโฆษณา แม้บุคคลผู้เห็นผลภายนอก ไม่รู้ภายใน ไม่เห็นภายนอก ย่อมลอยไปตามเสียงโฆษณา ส่วนผู้ใดมีความเห็นไม่ถูกกั้น ย่อมรู้ชัดทั้งภายใน และเห็นแจ้งทั้งภายนอก ผู้นั้นย่อมไม่ลอยไปตามเสียงโฆษณา พระไตรปิฎกและอรรถกถา เล่ม ห้าสิบสอง หน้า สองร้อยสี่สิบสี่ อัฏฐกถาละกุณฑกะภัททิยเถระคาถา